อุ้ยโอ้โหโดนสตัน โอ้โห
อ่ะ
เอาโห
อี เป็นเคาน์เตอร์นะ
โอเคฮะ
ถ้าถ้าได้เคาน์เตอร์ก่อน
ผมไม่ได้อะเป้ เป็นกรรม
แต่ อยู่แรงไปปะ
นั่นน่ะดิ
ไป ไป ท่านหิวแป๊บเดียวเลื่อนขึ้นเหรอ
จริง โอ้ย ดีนะมันยังไม่หกอ่ะ
เอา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 
อุ้ย โหมันฮิวแรงเกินอ่ะดิ รอดอยู่ครับรอดอยู่ เป้ระวังนะ
คือดวงดีเกินอ่ะขวดมาสองโอ้โห
อุ้ยโอ้โหทีเอมาอีก อืม
ไม่ดีเกิน
ดูมันฮิวดิ อืม
เออ
โชคดีนะรองเท้า
แน่นละช่างแม่งเลย
อาเคนมาส่งพอดี
ไม่เทมภาพเอ้ยเอ้ยมีตัวมาพี่
โอ้ยโอ้โห เวรกรรม ไม่น่าตายนะแต่ว่า เราถึกมากช่วงนี้ กล้ามเนื้ออะตอนนี้เราอะ
ก็บึมปอมสิครับ
Your middle tower is under attack.
เฮ้ย มาวะ
อุ้ย โอ
อีนี่มันขยัน
้
ขยันหลุดจริงวะ
โอ้ เรามาวางแผนกันดีกว่าว่าเราจะรอดกันยังไงฮะ
วางแผนเกินไหนดีกว่า
เออ เลือดเราเหลือเก้าสิบสองอะ
พี่มีเกาะเท่าไหร่
เกาะเรา
เก้า
สามบวกหก
มันอันติ
เก้า
มันจะอันติพีอะดิ
เออแล้วตอนนี้เราโดนสตันอยู่ซะด้วย
เพื่อนๆคิดว่าผมจะรอดไหมครับ ลองคอมเมนต์วิธีการรอดให้ผมดูหน่อยครับผม
ถ้ามันไม่อันติอาจจะรอด อ่ะ
เอือ
<laughs>
คุณพี่ยืนรออะไรครับ เป้ไม่นะ โอ้โห อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
นิดเดียว
โอ้โหไม่น่าเลย
พี มันไม่อัพสามมันอัพหนึ่งกับสอง
จริงเหรอ
วีด็อกเตอร์อะ
โอเค
ว่าแล้วทำไมแม่งหิวแรง
โอ้ยมีคนวิ่งใส่เลย <laughs> เวกรรม เอือ อุ้ยโอ้โห
รอดนะ ระวังนะ
เราเราเกี่ยวผิดต้นเลย <laughs> เราไปต้นไม้มีอยู่ระหว่างสองต้นเรา เราไปเกี่ยวตรงที่มันไม่มีต้นไม้อะ โอ้ยโอ้โหโดนสตัน โอ้โห โอ้ มันเยอะมากนะเป้ห้าตัวเลยมั้ง
สตอมมันไม่ใช่เกมสตอมเกมเมื่อกี้นะ
จริงมันดูมันเล่นดูดีมากเลยอะ
โหดนะสตอมอ่ะใช่ อีสตันเร็ว
ฟิว
มีตัวนึง
ไปหมดแล้ว
เนี่ยดูดูมันเด้งเห็นปะเห็นปะเห็นดูมันเด้งไหม เอาไปก่อนเลย
โอเค
เจ็บ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เจ็บ เจ็บเอาไปอีกทีนึงเจ็บ
อุ้ยหืม
อ่ะเอาโอ้โห
เอาโห
โอ้โห โอ้โหพี่ โอ้โหแรงแรงชิบหายเมื่อกี้
แล้วสตอมเราเข้าข้างหลังด้วยแบบนี้
ขออภัยในความหยาบ
เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะตอนเนี้ย
อะไรเนี่ย
เอา
ทิ้งเหี่ยว
เอา มันทำเป้
ใช่ฮีโร่คืนแล้ว
ติ้งตึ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 ง โอ้โห บางกรอบ
กรอบ อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
ลิขิตนะ
เอา เหมือนเขาจะลืมดูแมปนะฮะ <laughs> เหมือนจะลืมดูแมป เขาจะทำเป้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ็ดเมลเบ็ดเมล
หายไปเลย
แกง่ายๆได้สองตัว ลิตเติ้ลแบ็กกับวิกเตอร์เอ้ยสปิริตกับด็อกเตอร์ แต่มันจะไม่เล็งผีดิ
นั่นอะไร
สองพันสองพันแปดแพงอ่ะ
อุ้ย
โอ้เนี่ยดูดิดูดิ
อุ้ย
แรง
แรงมาก ปุ๊บ กระโดดเข้าแบบชุบชับชุบชับ
อ่ะกดได้อีกแล้วเหรอ
นั่นดิทำไมมันกดได้บ่อยๆ เอ้า โอ้
ตายตาย
อุ้ย มาดิ <laughs> วิทแมนเขาอาจจะคิดว่าเขาถึกก็ได้นะ ตรงกลางต่อเลย นี่แน่เรามาช่วยแล้วเป้ไม่ต้องกลัว
เอ้า
โอ้โห
ขอบคุณมาก เออแต่เราต้องไปอ้อไปเห็ดเมลอีกแล้ว
ดูโดนเมลตัวไหนอะ
สปิริตเบเกอร์นะ
มันออกเป็นเมลมาแก้เป้ทุกตัวเหรอ
เราไม่รู้ว่าเบ็ดเมลมันเออน่าจะแก้เราแหละ มันแก้ตัวไหนได้อีก
แก้คิงเหรอ
เดี๋ยวนะ ถ้ามันเอามาแก้เรานี่โคตรเปลืองเลยนะ
คิงเหรอแต่คิงมันก็ไม่ได้โดนเบดเมลปะตัวปลอม
อืม คิงเกอร์มันเยอะนะ ไม่กลัวจ้ะไม่กลัวเบ็ดเมลไปขายาต่อ
<laughs> เราเล่นกันแบบสนุกสุด
ใครจะ ใช่
ๆเราค้ำประกันให้เลย
จ่ายฟรี ไม่โดนนะ แล้วของแรก
มาอุ้ย
อ้าว
สามทางแล้ว โอ้โหเรายังไม่ทันปาดหน้ามาเลยตายแล้ว มีทั้งแปลมันออกของอะไรอ่ะอ๋อ
อดีเอฟ
ทำไมอ่ะ อ๋อเอมันไม่เล่น อ๋อโอ้โห ว่าอยู่เอเอ็มหายไปเลย
มันโดนเรากดเกพีเรียนเราอ่ะใช่ปะเออเราโหดนะเนี่ย
จริง เรามันตึงเกิน
<laughs>